สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Yuma Trial ในเกม The Mimic School Made กันนะครับ กดที่ปุ่ม Play ได้เลยครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ตรง game mode เลยนะครับ ตัวละครคุณผู้ชมก็จะวาร์ปไป ซึ่งตอนนี้มีอยู่โหมดเดียวครับ คือ Yuma Quest ได้สูงสุด 4 คน เราโหลดสักครู่นะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ในด่านนี้ครับเขาให้ตัวละครคุณผู้ชม 5 ตัวเลยครับ แล้วก็ตะเกียงเขาปลดล็อกทุกอย่างให้แล้ว ผมใช้เป็นตะเกียงของด่านนี้เลยละกันครับ อันนี้คือสว่างสุดๆเลยนะครับโซนแรก ด้านหน้าจะเป็นพื้นที่น้ำเย็นครับ โดนจะเสียเลือด เสาด้านหน้าจะทำการฟื้นฟูเลือดคุณผู้ชมได้นะครับ วิ่งไปเลยครับจังหวะนี้ฟึบต่อไปก็เสาด้านหน้านะครับ แต่ระวังตรงวงกลมสีดำนะ ถ้าเล่นครั้งแรกก็จะตกใจอยู่ ไปเลย เร็วเดี๋ยวเลือดหมด โอ้ย <laughs> อีกนิดเดียวนะครับ ฝั่งตรงข้าม ไปเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวครับโซนแรก บรรยากาศน่ากลัวนะครับ เพลงประกอบ เบี่ยงซ้ายตามทางไปเลยครับตรงนี้ แทรกตัวเข้าไปเลย มาถึงโซนใหม่แล้วนะครับ อันนี้หาทางออกครับผม ตามหาทางออกครับ ตัวละครยูมาด้านหน้า ผมว่าไปทางที่ศัตรูมาดีกว่า โฟกัสที่ทิศเหนืออย่างเดียวนะครับ โอ้ยกลัว ใจเย็น โอ้ยโดยใช้ตีมสะดุ้งนะครับ ที่แค่แบบนี้ ไปไม่ถูกเลยใช่ใช่ไหม เต่าตั้งๆ โอเค วิ่งมั่วนะครับ เอ้า ถูกด้วย ตามนี้เลยครับผม อย่าให้ศัตรูเห็นนะครับ วิ่งไปเลย ว้าวถ้าหันมาเห็นน่าจะโดนเชสตีม มาครับโซนเขาวงกตระวังตัวละครด้วยนะครับ ตรงนี้ตามทางไปก่อน ทางค่อนข้างซับซ้อนเลยครับ ดูเลยละกัน ผมจะโฟกัสตรงนี้เป็นทิศเหนือเลยนะครับ วิ่งตามทางผมได้เลยนะ ดีมากครับตะเกียงนี้มาใหม่ด้วย เดี๋ยวผมลองเบี่ยงซ้ายไปก่อนละกัน ทางออกมันจะอยู่กลางๆนะครับ ผมจะพยายามโฟกัสตรงกลางไว้เปลี่ยนไปเลยครับ ผมเชื่อมั่นว่ามันน่าจะอยู่ทิศนี้ หรือไม่ใช่แย่ละ งั้นเบี่ยงขวาไปเลยครับเพราะว่าตรงเมื่อกี้เป็นทางสี่เหลี่ยม โดนซูมอุ้ยแย่แล้ว หลบต้นไม้ ซีโพสไปเลย ต้องเล็งดีๆหน่อย ถ้าหลบได้ผมจะพยายามตามศัตรูแล้วกัน เป็นการศึกษาเส้นทางได้นะครับ ชาร์จพลังงานไว้ครึ่งหนึ่ง 50-75 นะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นทางสี่เหลี่ยมหรือเปล่า ลองไปดูก่อนถ้าตันก็ใช่ เราวิ่งไปก่อนละกัน ปึ๊บเจอทางแยก เบี่ยงขวาไปเลยครับกลับมาทางเดิม ลองซอยนี้ดูแล้วกัน เจอทางแยกแล้วเบี่ยงซ้ายแล้วกันครับขวาร้ายซ้ายดี โอเคไปอีกฝั่งนะครับ ใช่ไหมโอเค สำเร็จแล้วครับ จนได้ครับผม ช่วงแรกก็ให้ชิดซ้ายไปเลยครับ แล้วก็เบี่ยงขวามาเรื่อยๆ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับในโหมด Yuma Trial นะครับรูปแบบการเล่นถือว่าโอเคเลยครับมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามา กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับผมมีจุดลับให้คุณผู้ชมไปหากันครับมันจะเป็นเหรียญที่เป็นหาหนูเนาะ วิธีการหาครับมาที่ห้องน้ำเลยครับผม น่าจะห้องน้ำหญิงนะครับ ปึ๊บ เกมนี้นะครับผมได้มาจากคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเลยนะครับขอบคุณที่แนะนำกันมาด้วยหากคุณผู้ชมมีเกมแนะนำสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อไปของเกม The Mimic School Mate ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ